หนูเบบีคุณแม่คะอาบน้ำเสร็จแล้วยังคะ
อาบเสร็จแล้วค่ะ
โอเค อาบเสร็จแล้วก็ก็ก็มาเช็ดตัว
โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะ
พี่ไปดูที่คุณแม่เขาทำอะไรอยู่อะ
ไปเดี๋ยวแม่ออกไปแล้ว เดี๋ยวแม่ออกไปแล้วค่ะ ลูกพีชง่วงนอนยังคะ ไปนอนก่อนได้เลยนะ ลูกพีชนอนหลับไปก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอคุณแม่ค่ะ ลูกพีชจ๋า ไม่ต้องรอคุณแม่นะคะอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
ทำไมคะ
พอดูพีพอดูพีดูวิชาเป็นอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ ป่ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปแต่งตัวนะ โอเคไหม
คุณแม่คะใช้คีย์แล้วยังอ่ะ
ยังไม่ได้ทาเลยค่ะ ไปไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ คุณแม่คะรอแป๊บนึงนะ
โอเค
รอแป๊บนึง
ค่ะค่ะ
ให้พี่เอาครีม
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปรอนะคะ เอ้า ยังห่วงดูทีวีอีกเหรอ ยังไม่ไปอีกเหรอคะ ไปหรือยัง
ไม่ให้ป๊าป๊าเข้า คุณคุณแม่บอกเอาสีอะไรอ่ะคุณคุณคุณแม่
คุณแม่เอาสีอะไรลูกพี่ถาม
เอาสีเขียว
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเหรอสีสีเขียวอะไรอ่ะ
สีเขียวอันนั้นแหละที่ที่ลูกพีชจับอะแหละจ้ะอันนั้นแหละอันแรกอะเออหยิบมาหยิบมาหยิบมา
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ พี่หนูสีเขียว สีเขียวเลยเนี่ย
หอมไหมหอมไหม
กิน